เราเป็นเดินยกมือเดินตัวเดียวนี่ ตลาดชิงปลา คนที่จะมาชิงปลาก็ตั้งแต่รอกันอยู่แล้วนะครับทุกคน พาขยะไปทิ้งก่อนนะ ที่ไม่เจอ ลงเข้าไป อันนี้คือ ที่ ของที่เขาพักของพวก ที่มาเช่าหอเพื่อทำงานที่สนามบินนะ มา เราก็จะขึ้นรถ ไปที่ตลาด ชิงปลา
ยูทูบเบอร์กูบ้ามองอะไรยูทูบเบอร์ มึงเอาหมายเอาของจันเลย อ่ะ
เอฟ
เดี๋ยวก้าววนนะหมายเดี๋ยวเขา
โอเค
เอาไปแล้ว เอาเป๋ามา
ฮะ เต้นอะไรมั้ง
บอกเอาเป๋า เอาแล้ว ข้าวย่างสาม เอาวะ กลับไป นอน
โอ้ไม่ตอนนี้
เอาเขาต้อง จ้าข้าวเปล่า พอนะครับ
ตาลอยอย่างแรงเลยนะครับทุกคน มันโดนต่อยมา 2-3 หมัดแล้วนะ ตอนเช้า ไปครับ วิว
มันไปบอกเลยยังไงไม่รับตีกันนะวี
โคตรจริงครับ
แต่วัน นี่แน่ไม่ต้องโอตีแต่วีมันไม่แต่งงานไม่แต่งไง
อ่ามัน
แต่ว่าเตะบ้านมันอยู่กับมันอยู่ยะลาแต่เตะบ้านไม่ใช่ว่าเตะตัวได้กันแน่
อ๋อ
กินไม่ตั้งกันไม่คือมันนอน3 วันไม่แต่งงานไม่มีเมียอะไรเรียบร้อยไม่ เอ๊ะจะรับอะไรตรงกลางวันถึงวันร้อนวันเอาวันวันร้อน 60แต่ว่าธรรมดาที่เดี๋ยวเราจะจับไปง่ายๆ
ไม่เอาเลย
ที่ร้องดี เอา
เอาข้าวหมก กล่อง
มีกองไหมเนาะ
กล่องเดียว สแกนได้ยังอ่ะ
เรียนได้ครับ
พูดแล้วเมื่อกี้
50 บาทครับธรรมดาเราพิเศษ
ธรรมดา
พิเศษใส่ไข่ด้วย ไข่เขากับไข่ก็
เอาอะไรมันปือเอากองเดียวเอามาต้มใช่ไหม ใช่ไหมเนาะกองเดียวมาต้มฮะ กองเดียวเอาต้มไหมเนาะ เอาข้าวต้มหมู
ผมซื้อไปเนี่ยข้าวหนึ่งจาน
มีถ้วยเล็กมี เอาไอ้นุ่มต้องกินไอ้ไม่เดี๋ยว
นุ่มจริงไหม
เอาอะไรนะไอ เอาไข่ได้ไหม ไอ้นุ่ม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 จีนทุ่งหนึ่งไข่กัน
โอเค
เอาตัวละบาท
บ้างครับเอานุ่มจีน ตู้หนึ่งใกล้กัน มีตัวมั้งไหม
ด้วยมี
เอากัน
ไข่กัน
ใกล้กัน เอาตัวกัน
เอาเนื้อแดง
ผมจะไม่ช่วย เอาลง
กี่บาท
เรือไข่นี่
กี่บาท
เดี๋ยว เดี๋ยวมือ
กี่บาทนะ
ฮะ
กี่บาทนะ
ว่าไกลเดี๋ยวนี่อย่ามือ
อ๋อ ไม่คือไม่คือ ไม่เป็น
ไอ้ มันเต็มแล้ว นี่ครับทุกคนถึงแล้วครับตลาดจิงปลาตอนนี้ ปลายังไม่มา เราก็นั่งกินน้ำจากันก่อนนะฮะ กินน้ำจาตรงนี้กันก่อนนะทุกคน โฮวันทิน
กินอ่ะ
ครับ
ไอ้ชาดำเย็นแก้วกับ ไอ้โอดินเย็นแก้ว
มาสั่งน้ำได้นะตรงนี้ บรรยากาศ ที่นั่งดู เนี่ยตี นี่อาหารจ้านะครับมีหมดเลยนะ ส่วนตรงนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นของ คนพุทธสักหน่อยนะใครที่อยากจะซื้อของมา ที่เป็นอิสลามนะก็ต้องซื้อมาจากข้างนอกนะทุกคน มันพวกผมเมื่อกี้นะซื้อมาจากข้างนอก แล้วก็มาสั่งน้ำมานั่งเล่นตรงนี้นะ มีหมดนะทุกคน นี่อะไร น่ารักนะครับนี่ตลาดชิงปลาปลาเริ่มมาแล้ว เขามาซื้อแล้ว
ห่างเรื่องจะห่างเรื่อง
<laughs> นี่เขามาขายแล้วนะครับทุกคน
อ๋อมีบาลังล่องอยู่ด้วย
นี่ก็น่าจะยาว ตลอดฝั่งเลย ฝั่งเหลือง เดี๋ยว คงจะเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้แพกำลังเข้ามานะทุกคน นี่ยังไม่ได้เยอะมากดีนะ นี่ เนี่ยชาวประมงก็จะเอา ปลาที่จับมาได้ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมเขากำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรทานก่อน เดี๋ยวมาดูอีกที พี่เขาได้ไปแล้ว พี่เขาได้ไปแล้วหนึ่งถุง
ซบไหม โหลซิบนี่โหล10 บาทเอง สดสดเออเอาตั้งแต่นี้ ไม่เหลือให้ก็ได้
ที่นี่ปิดกี่โมงอะครับ
อะไรอ่ะ
ที่นี่ปิดกี่โมง
นี่เหรอ ค่ายเรื่อยๆน้องประมาณบางทีถ้าไปอยู่ๆก็เถียงนะ บางทีก็เถียง
รถออกจากลีเลยนะ ดินอยู่เลยบางตัวนะครับ
อ๋อ
ฮัลโหลเงิน
จ้า อันนี้ป้าแบบว่าชอบร้องกลางคืนคว้ากไปพ้น
เดี๋ยว พี่จ่ายตังค์นะพี่กว้างไปขอนะพี่ไปเดิน
ได้เดี๋ยวใส่ลังไว้ให้
หรือว่าปล่อยมาจ่ายตังค์
เร็วเร็วแต่
นะปล่อยมาจ่ายตังค์
เดี๋ยวเรา
พอดูเดินเนาะค่ะ
จะมา
เดินใช่ไหม
เลอีกที
เดินนะคะเดี๋ยวมา
อ๋อเดินเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้
เดี๋ยวจะมาเลอีกทีนะครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นค่ะเดี๋ยวมีปูมีปลาหมึก
ตอนคนมา อ๋อมีใครที่สนใจอยากมาซื้อนะครับมาได้เลย ตลาดอุทยาน ตลาดชิงพานะครับทุกคน <laughs> พี่ก็จะบอกกัน นี่ ตลาดชิงพา เดี๋ยวมาดูตอนปลาเยอะๆนะครับตอนนี้เราไปหาอะไร ทานกันก่อน ได้แล้วเรากินข้าวก่อน
บอกเลยพี่ทำอย่างนี้พี่น่าจะหลับก็ได้ที่ก็เปิด พี่ทำบดี
กวงแกวกแกวกแกวก หวานเจี๊ยบ เคยพี่นะ ด้วยแล้วนะ ด้วยแล้วนะ
เยอะใช่ไหมให้ผัก
ข้าวหมกอร่อยเหมือนกันนะ ที่ไป กินแต่ขนมจีนนะ
อะไร
ตีเจ็ด
นอนอย่างนี้วีไม่นอนเถีย
ตีเจ็ดกว่าเขาจะมาลงปลานะครับตอนนี้6:54เราไปดูกันอีกนะ
มันเก๋นะมันรุ่นมันเข้าผมพี่ออนแหละบอกให้พี่ออนมา
มีแกเงียบๆนะแกไม่ค่อย
เออ จะ 40แล้ว ครับหลวงก็ปี้หวานเจี๊ยบครับ
ไม่หวานแล้วมึงดูกระเป๋าเดียวมึงก็ตกใจเดี๋ยว
ทุกคนครับตอนนี้คือนี่ว่า เรือแปปลาเขาเริ่มมาแล้วครับ หาดนายาง ส่วนผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ ร้านน้ำชา เดี๋ยวเขาก็ต้องนำปลาขึ้นไปนะ ทุกคน เดี๋ยวไม่รู้ว่าปลาเยอะไหมนะเดี๋ยวเรานั่งดู เขาแย่งปลากันดีกว่า แต่เดี๋ยว มันทุกคนเขาเอาปลามาจากแพนะครับ ถึงมาเต็มตะกร้าเลยนะทุกคน แพ นี่คนที่จะมาชิงปลาเขา ตั้งแต่รอกันอยู่แล้วนะครับทุกคน นี่เขากำลังนำปลาไปแล้ว นี่ แพประมงเขาเอาปลามาขึ้นตรงนี้นะ เราก็นั่งดูก่อน แดดดียัง นี่ ก็เหมือนเข้าทีระวังแล้วนะครับตอนนี้ นี่ เดี๋ยวยัง ไม่ทันแล้ว ปั๊บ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  เริ่มมุงแล้วครับเริ่มมุง ตอนนี้เขาเริ่ม แย่งแล้วแต่ว่าคือไม่หนัก แล้วแต่คนต่างชอบนะครับ ต่ำร้อยวะต่ำร้อยวะ ต่ำร้อยวะต่ำร้อยวะ นี่ เดี๋ยวมีอีกหลายกระชังนะเดี๋ยวตรงนี้เต็มอยู่ เดี๋ยวคนก็เริ่มมาแล้วครับเห็นแล้วยัง เริ่มมาเอาปลาครับเพราะปลาเริ่มขึ้นมาครับ เจอ มาว่ามันคนไม่บายใช่ไหม จังอะไรอ่ะ <coughs> ทุกคน ผมมาวันปิดนะน่าจะ หน้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมมาวันศุกร์ เดี๋ยวลองดูกันต่อนะว่ามันก็จะเยอะเหมือนเมื่อก่อนไหมนะทุกคน แต่วันนี้เขาไม่มาขายหลายคนอยู่นะครับ หรือว่ามาไม่ถึงดีนะครับ เดี๋ยวมาอีกหนึ่งกระบวงหรือว่าหนึ่งตะกร้านะฮะ คุณจะมามุงอีกไหมทุกคน มาแล้ว นี่ก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ก็มาแล้ว เราก็มาเทของแล้วนะครับทุกคน เร็ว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 ใครที่ไม่เอาดีครับ ใส่ในตะกร้า ปลาเยอะอยู่นะครับใครที่อยากจะเอาไปทำแกง ทำกับข้าวนะครับ มาก็ได้ แล้วทำไมเขาไม่แย่งกันเลยวะบอกกูจะมา มันก็น้อยหรือว่าเขารอปลาอีกก็มาเรื่อยๆปลาน่ามาเรื่อยๆ เห็นว่า จนเที่ยงนะครับขายกันนะตรงนี้ ยังมาอีกครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงยังมาอีก
ก็บุญครับ
จริงๆมั้งไง
ไปเจ๊อย่าลืมไป
จริงกันเลยจริงกันจริงกันไม่จริงกันเลย ไม่เคยจริงกันเลยบอกน้อง
เนี่ยหมาไม่มาอ๋อมันปลา
ไม่เคยมีปลาเดี๋ยวมาเลยจังหวะ
อันนี้
อยู่ได้ไหมล่ะ หมึกกระดองก็มีครับทุกคน
นี่ลูกอย่างนี้
หมึกกระดองก็มีนะเหี้ย นะ
บัญชีอะไรครับ
มาตั้ง ยกมือกระดองโลตั้งไหนครับ
มันมีตัวเดียว
โอ้ผมตามเรียบร้อยแล้วมีคนเอาแล้วนะครับทุกคน ไปเลยอ่ะ ก็จอง
ไปนั่งเยี่ยมจากไอวีมาดูนะ
ซ่องอร่อย บอกว่าหลามไม่มาดิ ทุกคนไปยังมีอีกนะ กำลังมาขึ้นมาอีกนะครับมาอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน เรา กำลังขึ้นมาแล้วกำลังขึ้นมาแล้ว เตครับเต อันนี้คือเขาชาวประมงก็จับมาแบบ คนทุกชนิดปลานะทุกคนได้ปลาอะไรก็ ปลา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 ไม่มานะ ใครที่เป็นปลาก็มาซื้อได้ ไม่รู้แยงได้บุ นึกปลาไม่ออกไม่รู้เยาปลาได้
อันนี้ไม่ได้นี่ตาเดือนนะ
คือคนที่ ก่อนจะไปทำงานหรือว่าอะไรแบบนี้ครับก็จะมาซื้อปลาแบบนี้ครับ คืออันนี้ไม่มีเจ้าของครับใครหยิบได้คือหยิบเลย หยิบมั่งดิหยิบมั่ง ว่าไม่บายหยิบมั่ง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  ได้เวลากลับแล้วนะเรานะ ไม่มันเลยเบอ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงวันที่มันกว่านี้ครับ พี่ก็วิ่งแล้วไป โอเค มาไม่เดือดดีโอ้หมึกก็มา ยังมีอีกนะ วันนี้ก็ปลามันไม่ได้เยอะมาก เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาซื้อปลาทั่วไปนะครับ มาซื้อกันได้ครับที่นี่นะครับ ไม่มันเลยวันนี้ครับพอผมมาจ่าย เอาใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครอยากจะมาปลาแบบไม่มีเจ้าของคือมาแย่งกันก็มาที่นี่เลยนะครับ ตลาดชิงปลาภูเก็ตหาดในยางนะครับ ครับวันนี้ไปแล้วผม สวัสดีครับ